ครับ
สหพัฒน์
อ่าสหพัฒน์นะครับ กลุ่มสหพัฒน์อ่า
เขาก็จับมือใช่ไหม
ครับ
กับ สันติแซ่ลีเอ้ยอันนั้นมันชื่อในหนัง คมสันแซ่ลีเจ้าของ Flash Express
<laughs> อ่าคมสันแซ่ลี ใช่ครับ
กับคุณโก้ชานนท์เรืองกฤตยา
ครับ
ซี อี โอ ของอนันดา
ครับ
อนันดา Development นี่นะ
ใช่
สามปาร์ตี้อ่ะเขาทำอะไรกัน
ก็สามปาร์ตี้เบื้องต้นก่อนก็จะมีการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้นมาก็คือชื่อว่าบริษัทไทยเพรซิเดนต์เบเวอเรจจำกัดนะครับก็มีการจัดตั้งขึ้นมาโดยที่ทางตัวของ TFMAMA นะครับก็ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีคุณคมสันแซ่ลีเนี่ยถือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคุณโก้ชานนท์เรืองกิติยานะครับถืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้
อืม
จัดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอหลังจากจัดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับล่าสุดนะครับทาง TFMAMA เองก็มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์นะครับว่า บริษัทร่วมทุนที่ว่านี้นะครับก็ได้มีการเข้าซื้อหุ้น ในบริษัทชาจีไทยแลนด์จำกัดนะครับจำนวน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย หุ้นนะครับมูลค่ารวม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทด้วยกันนะครับแล้วก็มีการจอง
เอ่อมูลค่ารวมเนี่ยมันแค่สองล้านห้า
ครับ โอ้ขออภัยสองล้านห้าขออภัยขออภัยครับ
อ่าแต่เขามีการไปจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนนะฮะที่ได้รับจัดสรรตามสิทธิ์เนี่ย
ครับ ฮะ
อีกประมาณสักล้านสี่แสนหุ้น
ครับ
นะฮะมูลค่าเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท
ครับ
ฉะนั้นรวมกันทั้งสองก้อนเนี่ยทั้งการไปซื้อหุ้นเปิดหัวก่อน
อืม
นะสองล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทเนี่ย
ครับ
นะฮะเอ่อก็มารวมกับตัวของเพิ่มทุนเนี่ย
อือหือ
ก็จะคิดเป็นมูลค่ารายการเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
อืมนะครับอันนี้ก็เป็นธุรกรรมที่ ได้ดำเนินการเข้าไปนะครับในแง่ของการซื้อในครั้งนี้นะครับทางฝั่งของ ไทย เพรซิเดนท์ฟู้ดนะครับหรือว่า TFMAMA เองนะครับก็มีการเปิดเผยว่าบริษัทไทย เพรซิเดนท์เบเวอเรจจำกัดเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ TFMAMA เนี่ยในส่วนของการลงทุนในชาจีไทยแลนด์นะครับก็เป็นการเข้าซื้อจากผู้ถือหุ้นเดิมนะครับซึ่งไม่ใช่บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็ก็เป็นการเข้าไปซื้อเดิมเนี่ยไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับตัวของ TFMAMA เลยนะครับแล้วก็การเข้าลงทุนในครั้งนี้ก็ทำให้ไทย เพรซิเดนท์เบเวอเรจนะครับมีสัดส่วนการลงทุนในประมาณสัก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในชาจีไทยแลนด์จำกัดนะครับซึ่งก็เป็นแฟรนไชส์ร้านชาชื่อดังจากจีนแล้วก็สัดส่วนหุ้นที่อีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือโดยบริษัทชา Explorer จำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีวัตถุประสงค์ในแง่ของการลงทุนระยะยาวนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นชานะชาชื่อดังจากจีนนะครับสำหรับชาจีตรงนี้นะครับ
แล้ว ยังไงฮะชาจีนี่
ครับ ครับ
ดังไหม
ก็ ถ้าดูเบื้องต้นตอนนี้ถือว่าดังเป็นชาที่เป็นพรีเมียมขึ้นมา
คือราคาค่างวดเนี่ยมันค่อนข้างจะสูง
ใช่ใช่เป็นราคาเป็นเป็นสูงราคาสูงนะฮะเป็นชาพรีเมียมนะครับ
อืม
นะฮะก็ชาจีตรงนี้นะฮะ
นี่ไม่รู้ท่านผู้ชมมีใครเคยได้ลิ้ม
อ่า
ลองกันบ้างหรือยัง
อ่า <laughs> ผมก็ยังไม่เคยลิ้มลองเนี่ยไม่ค่อยถนัด
แต่เห็นทีมงานของข่าวหุ้นธุรกิจนี่
อืมอืมครับ
เมื่อวานเห็นเขาไปจัดกันมาแล้วนะ
อืม เอาไปจัดกันมาแล้วเหรอเออ
เห็นข่าวแล้วก็ทนไม่ไหว
อืมอืมครับ
นะแต่มันไม่มีน้ำใจจะมาแบ่งกันบ้างนะ
เออเออเออนะครับ เห็นบอกว่ารสชาติพรีเมียมจริงๆนะรสชาติพรีเมียมนี้เขาบอกมานะฮะเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ
อืม โอเค อันนี้ก็เป็นข่าวนะฮะเชิงสีสันก็เป็นความร่วมมือ
อือฮึ ครับ
ระหว่าง กลุ่มสหพัฒน์
ครับ
นะฮะ คุณโก้ชานนท์ แล้วก็รวมถึง คุณคมสัน
อือฮึ
แซ่ลีที่ก็ต้องถือว่าดังเป็นพลุแตกอยู่นะขณะนี้
อ่าครับ
จาก ซีรีส์
อือฮึ
ใช่ไหมเรื่องอะไรสงครามส่งด่วน
อ่าใช่ใช่
อะไรยูนิคอร์นสักอย่างคือผมเนี่ยเห็นแต่
ครับ
ที่เขาเป็นไฮไลท์ใน YouTube อะ
<laughs> เออผมก็เห็นแค่นั้นยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียด
ยังไม่ได้ดูใน Netflix นะฮะ
อ่านะครับแต่ก็มี การเล่าสู่กันฟังว่าเป็นก็คือเอาเรื่องของ อ่าเรื่องราวของคุณคมสันนี่แหละมา ทำเป็น ซีรีส์ในครั้งนี้นะครับ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นในส่วนนี้ก็ถือว่าในเชิงของ TFMAMA เป็นการแตกลายครับคุณวาฮะเพราะเดิมเนี่ย TFMAMA หลายคนก็รู้จักกันดีครับบะหมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทานบะหมี่แล้วรู้สึกคอแห้งมันต้องซดชาหน่อยนะอันนี้ถ้าในมุมของการตลาดก็แน่นอนครับว่ามันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีการขยายแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีชื่อ
อันนี้คือเขาบอกเหรอ
ฮะ
หรือพี่คิดเอง
ผมผมคิดเองครับผมคิดเอง
แต่ผมว่ามันคนละตลาดนะ
อ่าคนละตลาดตรงละ
คนกินมาม่านี่จะไปซื้อชาจีนี่ผมว่ามัน
มาคนละคนละอันแต่ว่าแต่อันนี้เป็นเชิงเปรียบเทียบในเชิงเปรียบเทียบนะครับไม่มีอะไรนะครับ
แปลกๆอยู่นะ <laughs>